กราบสวัสดีนะครับผมกราบสวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ปานฝันแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับก็มานะครับ ก็มาดูน้องนะครับ มาดูน้องปานฝันของเรานะครับ ก็กราบสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ผมทั้ง ในประเทศนะครับ แล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะนะครับมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมที่ท่านได้ มอบนะครับ มอบกล้วยมานะครับ5ถุงนะครับ คุณแม่นะครับพลอยแก้วนะครับ ผมท่านได้มอบกล้วยนะครับ มาให้กับคุณแม่หญิงนะครับ แล้วก็แม่ส้มโอนะครับ หรือครอบครัวของน้องปันฝันเองเนาะนะครับ วันนี้นะครับก็ท่านได้มอบมานะครับ5ถุงนะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณแม่นะครับพลอยแก้วนะครับ ผมที่ท่านได้ เมตตานะครับ มอบให้กับครอบครัวครับ ให้ครอบครัวนะครับของน้องปันฝันเนาะนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับ ผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ คิดสิ่งใดนะครับ ผมขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะนะครับ คิดเงินให้ได้เงินนะครับ คิดทองขอให้ได้ทองนะครับร่ำรวยนะครับ ผมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ที่ท่านได้มอบอาหารนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ ของน้องปันฝันเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ก็ท่านได้มอบหลายรอบแล้วเนาะนะครับ ผมก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ท่านได้มอบนะครับของหวานๆนะครับ ให้กับคุณแม่หญิงนะครับ แล้วก็คุณแม่ส้มโอเนาะนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคุณแม่นะครับท่านได้มอบมานะครับ ให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันนะครับ อยู่ที่5ถุงเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผมผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้มอบนะครับให้กับ ครอบครัวนะครับของน้องปันฝันเนาะนะครับ นี่นะครับ5ถุงเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณ ที่ท่านได้มอบมานะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้องปานขวัญเองนะครับก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ นี่นะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะครับ ไว้ให้แม่หญิงนะครับแล้วก็แม่ส้มโอนะครับได้ทานเนาะนะครับ แม่หญิง ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าของ ให้กับแม่หน่อยเร็วให้แม่หน่อยอ่ะขอบคุณค่าก่อน ให้แม่บอกพลอย พลอยแก้วเร็วขอบคุณค่าก่อนถอยก่อนขอบคุณค่าก่อน ดังๆ ดังๆสวยๆหน่อย อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอเค นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับผมคุณแม่นะครับผมที่ท่านได้เมตตานะครับ มอบของหวานๆนะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้องปานขวัญนะครับวันนี้น้องปานขวัญได้หลับแล้วนะครับผมแม่แม่ FC นะครับ ได้หลับสนิทเลยนะครับหลับปุ๋ยเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับหลับเป็นครั้งที่3นะครับที่ ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ได้กินนมแม่นะครับแล้วก็ได้มานอนนะครับ <laughs> ที่เดิมนะครับที่เดิมนะครับที่ปูไว้นะครับ <laughs> น้องนะครับจะไม่ชอบนะครับห่มผ้าห่มนะครับไม่ชอบห่มผ้าห่มนะครับ พ่อควานได้ห่มแล้วนะครับไม่ชอบชอบถีบออกเลยนะครับ <laughs> นะครับชอบถีบนะครับไม่ชอบนะครับไม่ชอบเลยนะครับนี่ นะครับ โอ้โห ใจอยากจะตื่นนะครับแต่ สภาพตื่นไม่ได้นะครับง่วงจัดนะครับ <laughs> นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณแม่ <coughs> คุณแม่นะครับผมที่ท่านได้ มอบกล้วยนะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้อง ปานขวัญเนาะนะครับผม นี่นะครับวันนี้ได้กินแล้วของหวานๆเลยนะครับ <laughs> อ่อน ตอนเช้านะครับผมก็มีนะครับมีอีกท่านหนึ่งนะครับไม่รู้มาจากไหนนะครับพ่อควานนะครับไปรับสับปะรดนะครับ ไปรับสับปะรดนะครับทางเพจอีจันนะครับ ได้มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเดินเข้ามาหาพ่อควานนะครับว่า สนใจนะครับที่จะไปอยู่นะครับ ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับไม่ขอออกชื่อเนาะนะครับเดี๋ยวก็มัน ไม่ดีเนาะนะครับ จะขอพ่อควานนะครับจะพาพ่อควานนะครับไปอยู่ที่วัดนะครับ ว่า มีคนต้องการนะครับอยากให้ช้างนะครับไปอยู่ที่วัดนะครับพ่อควานนะครับ ได้เดินตรงนะครับมาบอกกับพ่อควานเลยนะครับชวนพ่อควานไปอยู่นะครับ <laughs> พ่อควานนะครับตกใจหมดเลยนะครับ ตัวควานก็บอกนะครับก็เลยนะครับบอกกับผู้ใหญ่นะครับท่านใดเดินเข้ามาหาพ่อควานนะครับเคยรู้จักกันนะครับเคยรู้จักกันนะครับ สนใจไหมที่จะไปอยู่นะครับกับเขาก็บอกพ่อควานนะครับก็เลยบอกนะครับ ว่าไม่ได้ไปหรอกนะครับว่าไม่ได้ไปนะครับ ขออยู่บ้านก่อนนะครับเนาะนะครับก็บอกนะครับ ก็บอกเขาว่าพ่อควานไม่ได้ไปนะครับขออยู่บ้านก่อนนะครับเนาะรอให้น้องปันฝันโตก่อนนะครับ ว่า ค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะครับตอนนี้เพิ่งมาอยู่นะครับเพิ่งได้มาอยู่2 ปีเองนะครับรอให้น้องโตก่อนนะครับ ถึงค่อยขยับขยายเนาะนะครับก็พ่อควานก็บอกแบบนี้เนาะนะครับ เขาก็ไม่ว่าอะไรเนาะนะครับเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับแค่เขาแค่มาถามนะครับ แค่มาถามเคยอยู่ด้วยกันนะครับเคยอยู่ด้วยกันเนาะนะครับคงไม่ว่าอะไรนะครับ <laughs> พ่อควานก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าจะ อย่างนั้นอย่างนี้เนาะนะครับก็แค่มาสอบถามเนาะนะครับพ่อควานก็เลยบอกนะครับแบบตรงๆนะครับแบบไม่อ้อมค้อมนะครับว่าขออยู่บ้านก่อนนะครับเพราะว่าพ่อควานเพิ่งมาอยู่นะครับแล้วน้องก็เพิ่ง ได้1 เดือน <laughs> เพิ่งตัวเล็กอยู่นะครับก็ยังไม่โตนะครับขอรอให้น้องโตก่อนนะครับค่อยขยับขยายนะครับเนาะ ก็ อีกเรื่องหนึ่งผ่านไปนะครับเรื่องที่สองก็ตามมานะครับแล้วก็พ่อควานก็บอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ได้ไปนะครับขออยู่บ้านก่อนนะครับเนาะ นะครับ ครั้งที่สองนี้ก็จะให้ไปอยู่3 เชือกเลยนะครับให้ไปอยู่ทั้ง พี่ส้มโอนะครับแล้วก็แม่หญิงนะครับแล้วก็ น้องปันฝันด้วยนะครับพ่อควานก็ได้ บอกกับเขาไปแล้วนะครับว่าไม่ได้ไปอยู่เนาะนะครับ ไม่ได้ไปอยู่นะบอกให้เขาดี <laughs> บอกให้เขาดีใจไปแล้วว่าขออยู่บ้านก่อนนะครับ <laughs> แล้วรอให้น้องปันฝันโตก่อนนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับเนาะนะครับค่อยขยับขยายนะครับ <laughs> ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ท่านได้มอบกล้วยนะครับ5 ถุงนะครับมาให้กับครอบครัวของพ่อควานเนาะนะครับครอบครัวของน้องปันฝันนะครับขอบคุณท่านมากมากเลยนะครับคุณแม่พลอยแก้วเนาะนะครับที่ท่านได้ มอบกล้วยมานะครับโอ้หลายครั้งแล้วเนาะนะครับพ่อควานก็จำไม่ได้นะครับท่านได้ส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะครับก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับให้กับครอบครัวเล็กๆของเราเนาะนะครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> น้อง คุณแม่หญิงของเรานะครับกินแบบอร่อยเลยนะครับนี่ โอ้นู่นนะครับกินเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ที่พ่อควานนะครับได้ปลูกไว้4 ไร่นะครับโครงการนะครับได้ให้ ที่4 ไร่นะครับก็ได้ปลูกนะครับให้กับน้องสมหญิงนะครับแล้วก็แม่ส้มโอนะครับได้ทานเนาะนะครับ นี่กินแบบอร่อยเลยนะครับผมแม่แม่ FC นะครับ <laughs> สาวน้อยคนสวยนอนแล้วนะครับหลับปุ๋ยเลยนะครับ <laughs> หลับปุ๋ยเลยนะครับพ่อควานขอ3 ตัวยังไม่ได้เลยนะครับผมนี่ <laughs> โอ้ว่าขอ3 ตัวท้ายนะครับ <laughs> โอ้ ขอ3 ตัวท้ายยังไม่ได้เข้ามาฝันเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับพ่อควานแค่เล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่ให้แม่แม่ FC ได้สั่งนะครับเนาะ <laughs> ก็ว่าพ่อควานตัดสินใจแล้วนะครับยังไม่ได้ไปที่อื่นนะครับขออยู่บ้านก่อนนะครับเนาะนะครับ นะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พ่อควานนะครับไลฟ์สดอีก อยู่ทุกวันนะครับว่า ยังไงนะครับไม่เห็นทำกรงให้น้องเลยนะครับ พ่อควานนะครับเพิ่งได้สั่งนะครับเพิ่งได้สั่งนะครับ อยู่ที่ 20,000 คะแนนแล้วนะครับสั่งเหล็กนะครับแต่ ยังขาดเหลืออยู่ที่17 เส้นอีกนะครับ ยังขาดเหลือเส้น เหล็กนะครับ17 เส้นนะครับ เส้นอยู่ที่1,000นะครับอยู่ที่ 1,000 คะแนนนะครับขาดอยู่17 เส้นนะครับตอนนี้ยังขาดเหลืออยู่นะครับผมก็ อยากให้แม่แม่ FC นะครับหรือผู้ใหญ่ใจบุญนะครับหรือนางฟ้าใจดีทุกท่านนะครับผมช่วยเข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับผลไม้ให้กับครอบครัวครับนะครับของน้องปันฝันด้วยเด้อนะครับตอนเย็นนะครับอยู่ทุกวันเนาะนะครับเราจะ หยุดอยู่ที่ วันอาทิตย์วันเดียวนะครับเนาะนะครับก็ ฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับท่านละ1ตะกร้า2ตะกร้าเนาะนะครับเผื่อจะได้คะแนนนะครับ เผื่อจะได้คะแนนนะครับ <laughs> เผื่อจะได้คะแนนโอ้ไปกินนมแล้วนะครับ เผื่อจะได้คะแนนนะครับสั่งเหล็กต่อเนาะนะครับยังขาดอยู่ที่ 10,000 นะครับ 7,000 คะแนนนะครับ ค่าเหล็กนะครับ แล้วก็ค่าช่างก็ขาดอยู่ที่ 10,000 นะครับ 3,000 คะแนนนะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้ยังหาค่าเหล็กก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้เราสั่งแล้วนะครับผมนะครับ สั่งแล้ว 20,000 คะแนนนะครับ เหลืออีก 17,000 คะแนนนะครับเนาะ นะครับ ก็รอให้ครบนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะมาทำนะครับ ทำครั้งเดียวเลยนะครับ ก็เสร็จเลยนะครับ ก็ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบนะครับ ก็ยังขาดอยู่ที่ 17 เส้นนะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กกลมนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ ก็จะมากินนมนะครับ แล้วน้องก็จะไปนอนที่เดิมนะครับ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวเล็กๆ ของพ่อควานด้วยเด้อนะครับ <laughs> ก็พ่อควานนะครับ เคยฝันไว้ว่าอยากจะมีกรงเหล็กนะครับ ให้กับน้องปันปันนะครับ ตอนนี้ก็ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังขาดเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ ฝันก็จะเป็นจริงแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ หรือผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับ ช่วยเมตตาด้วยเด้อนะครับ ท่านละ 1 ตะกร้า 2 ตะกร้านะครับ ก็แล้วแต่เนาะนะ แล้วแต่กำลังศรัทธาเลยนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของพ่อควานใหม่ๆเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ